สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Youpik ทุกคนนะคะ วันนี้พี่เออยู่ในงานเรียกว่า Unbox นะคะของ Lazada นั่นเองก็คือเป็นสินค้าที่ยังไม่ได้ลงขายในแอปพลิเคชันของ Lazada เลย แต่เป็นการจัดงานก่อนล่วงหน้านะคะงั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในปี 2021 ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยแอปพลิเคชันของ Lazada เนี่ยจะมีสินค้าอะไรใหม่ ๆ ให้กับผู้บริโภคบ้างนะคะ
ค่ะดีนะคะเป็น
จ้า
staff ของงาน Lazada นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเข้ามาชมในงานนะคะ
ค่ะ
เป็นLazada UnExpected Box นะคะจัดที่ Siam Discovery ชั้น 4นะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะนี่นะคะ ในงานนะคะของเราจะมีทั้งหมด 15บล็อกนะคะ
จ้ะ
ซึ่งแต่ละบล็อกจะดีไซน์แตกต่างกันนะคะ
อือหือ
ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นบล็อกแรกนะคะ จะตกแต่งแบบโบฮีเมียนนะคะ
อ
ก็คือืให้ลูกค้าสามารถเข้ามาถ่ายรูปเล่นได้นะคะ
ม จ้ะ
ซึ่งโซนเนี้ยค่ะจะเป็นโซนของเสื้อผ้า
อือหือ
นะคะ เสื้อผ้าผู้หญิงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า
จ้ะ
อยากเข้ามาแล้วอยากรู้ว่าสินค้าโซนเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็
จ้ะ
ให้เข้ามาสแกนเป็น QR code ด้าน
นี่คือบล็อกแรกถูกไหมนี่คือบล็อกแรกคราวนี้พอเราอยากจะรู้ว่าสินค้ามีอะไรบ้างเราก็สแกน
ใช่ค่ะเป็นบล็อกแรก ใช่ ใช่ค่ะ
QR code แบบนี้เลย
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นแบรนด์ที่
อ๋อ จ้ะ
ยังไม่มีช็อปในเมืองไทยค่ะ
อ่า
ก็คือจะเข้ามาผ่านลูกค้าสามารถสั่งสินค้าได้ทางแอป Lazada แล้วก็จัดส่งไปที่บ้าน
โอเคก็คือสินค้าส่งมาจากต่างประเทศนั่นเอง่
ใช
อ่าฮะแสดงว่าอันนี้เราก็คือเหมือนเป็น pre-order
ใช่ค่ะเหมือนเป็น pre-order เลย
โอเค
พวกหูฟังลำโพงนะคะ
อ๋อบล็อกที่สองจะเป็นโซนอิเล็กทรอนิกส์เอาง่ายๆเนาะอุปกรณ์พวก
ต่างๆ ใช่ค่ะ
gadget
ใช่ค่ะใช่
อ๋อพวก gadget ต่างๆอ่าฮะ
เป็นพวกนี้ใช่ค่ะแล้วก็จะดีไซน์ออกมาให้ลูกค้าสามารถแบบเหมือนเราอยู่ในผับอะไรประมาณเนี้ยก็คือลูกค้าสามารถเข้ามาถ่ายรูปได้
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าแล้วก็ลอง
แล้วก็
test เสียง
test เสียง
ส่วนหนึ่งได้ไหม
test เสียงตรงนี้จะไม่ได้ค่ะเราทำโซนไว้ให้ถ่ายรูปแล้วก็สินค้าก็จะอยู่ทางด้านนี้
อ๋อ อ่าฮะแล้วก็สินค้าก็จะมีตามนี้แบรนด์ยี่ห้อตามนี้
ใช่ ค่ะใช่ค่ะแบรนด์ยี่ห้อตามนี้เลย
โอเคนี่ก็คือบล็อกแรกแฟชั่นเสื้อผ้าบล็อกที่สองพวก
ใช่ค่ะ
gadget
ใช่
คราวนี้เราไปบล็อกที่สาม
อ่ะบล็อกที่สามจะเป็นของ Vero Moda ค่ะ
อ่าฮะ Vero Moda คือแบรนด์เสื้อผ้า
ก็จะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าของผู้หญิงค่ะ
อ่าฮะเหมือน walk in closet เลยเนาะ
เสื้อผ้า ใช่ค่ะก็จะตกแต่งออกมาแบบเหมือนห้องแบบ ห้องลองเสื้อผ้าอย่างเงี้ย
อ่าฮะเป็นแบบนี้เลยแล้วเราจะสแกน
ใช่
QR code ของเขาก็คือด้านข้างนี้
ใช่ค่ะเดินเข้ามาทางด้านหน้าค่ะ
ถ้าเกิดใครมาก็
QR code จะอยู่ก่อนเลย
อ๋อโอเคนี่ก็คือบล็อกที่สาม
ใช่
โอเคต่อไปบล็อกที่สี่
เดี๋ยวเป็นแล้วก็ห้องนี้นะคะจะเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอาง
จ้ะ ว้าว
ใช่จะเป็นแบรนด์ต่างๆค่ะอันนี้อย่างเช่นลูกค้าก็จะมีเราจะมีของจริงมาโชว์ให้ดูหน้างานถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสนใจก็สามารถสแกน
ค่ะ
QR code ตัวนี้ได้เลย
อ๋อแล้วก็ซื้อได้เลย
ใช่ค่ะสั่งซื้อได้เลยในแอป Lazada
อ๋อนี่ไง งานนี้จัดถึงวันที่เท่าไหร่
จัดถึงวันที่ 10 มกราคม 2564 ค่ะ
10คือวันนี้วันอะไรอะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ จัดประมาณ 40 วันนะคะ
โอ้10 มกราเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะถึง 10 มกรา
อ๋อก็คือปีหน้าจนถึงปีหน้าเลยทุกคนก็มาถ่ายรูปตรงนี้กันได้
ใช่ค่ะ ใช่
โอเค ตรงนี้ก็เป็นห้องอีกห้องหนึ่งสำหรับ makeup
ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่ชอบ beauty เนาะกลุ่ม beauty
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กลุ่ม beauty กลุ่มเครื่องสำอางพวกนี้ค่ะ
โอเค
นี่จะเป็นของชัวเทคนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์มือถืออาจจะเป็นสายชาร์จนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก USB adapter พวกนี้ค่ะด้านในก็จะมีสินค้าของชูเทคนะคะอยู่ด้านใน
อ่าฮะ
อันนี้จะเรียกว่าห้องสายฟ้า
อ๋อ เป็นห้องสายฟ้า
ใช่ค่ะซึ่งแต่ละมุมก็จะมีใช่
อ๋อเขาก็จะมีพวก อะแดปเตอร์ มีสายชาร์จ
ใช่ ใช่
มีกระเป๋าแพ็ค
อันนี้จะเป็นตัวอะแดปเตอร์เป็นชาร์จแบบ อันเนี้ยค่ะ
จ้ะ
เป็นแบบพลังงานไฟฟ้าค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้กำลังจัดโปรอยู่ด้วยใน Lazada
เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้รู้สึกจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ประมาณหลักพันต้นๆค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะก็คือเป็นพลังงานไฟฟ้า
ใช่ก็คือ ใช่ค่ะเป็นโซลาร์เซลล์ใช่ค่ะใช้ได้เลย
คือตากแดดปุ๊บ ตากแดดปุ๊บใช้ได้เลย
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเลิศนะคะตอนนี้จัดรายการอยู่นะทุกคน
สามารถมีค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค ไปต่อ
ค่ะ
เรา
เดี๋ยวเดินอ่ะออกมาทางนี้
ออกไปทางไหน เราไปทางนี้
อ่ะอันนี้จะเป็นของสวิตค่ะ
อ่าฮะ
นี่สามารถสแกนได้เลย สวิตอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวก
โอเคนี่ก็สแกนได้เลย เราเข้าทางไหนเอ่ย
เครื่องสำอางนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าผิวกายค่ะก็เลย
เกี่ยวกับ
จะแต่งออกมาเป็นแบบ nature ค่ะ
อ๋อ natural
ใช่
ธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ
แต่งออกมาเป็นแบบสไตล์สวนนะคะ
นี่ถ้าใครมาก็แบบว่า นี่ก็คืออีกแบรนด์หนึ่งถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่จะเข้ามาอยู่ใน Lazada
ใช่ค่ะ
โอเค ต่อไป เราไปบล็อกไหนต่อ
ใช่ค่ะ ออกมาก็จะเป็นด้านนี้เลยค่ะ
บล็อกถัดไป
จะเห็นโทนขาวๆข้างหน้าค่ะ
จ้ะ อ่าฮะ นี่
ใช่ค่ะ
เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ
อันนี้จะเป็น accessory ค่ะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นพวกเครื่องประดับแว่นตา
ใช่ค่ะแว่นตาตุ้มหูแหวนต่างๆที่รวม accessory
อ่าฮะ
ก็จะตกแต่งประมาณนี้
จ้ะ
ใช่
โอเค ต่อไป
อ่ะเดี๋ยวมาทางนี้กันก็ได้
อ่ะโซนนี้ นี่เขาจัดแบบลึกลับนิดนึงนะ
ใช่ค่ะ
มีหมดกี่บล็อกนะคะ
ทั้งหมด 15 บล็อกค่ะอันนี้ก็เป็นที่นั่งพักชิลๆค่ะ
15 บล็อก
สามารถมาถ่ายรูปได้เวลาแสงสาด
อ่าฮะ โอเค
ค่ะบล็อกนี้ค่ะจะเป็นสินค้าที่มาจากฝรั่งเศสค่ะ
ว้าว
ใช่ จะเป็นเกี่ยวกับพวกกระเป๋าพวกนี้ค่ะซึ่งจะเป็นแบรนด์ที่ลูกค้าค่ะ
อ่าฮะ
สามารถราคาสามารถจับต้องได้ค่ะ จะไม่ได้แพงมาก
อ่าฮะ
จะไม่ได้high class มากค่ะ
ว้าวกระเป๋าใบนี้เท่าไหร่อ่ะ
ใช่ ตัวไหนคะ
เนี่ยใบเนี้ย
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่ตัวสีแดงเนี่ยตัวกระต่าย
ตัวสีแดง ตัวกระต่าย อันนี้รู้สึกอยู่ใน Lazada น่าจะประมาณ 300 ได้ 300
จริงเหรอซื้อได้เลยได้ไหมคะ
ใช่อันนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาในงานค่ะ ลูกค้าสามารถ
อ่าฮะ
click and collect ได้เลย ก็คือซื้อปุ๊บ
ซื้อได้เลย
ซื้อใน Lazada ปุ๊บก็คือได้รับของเลย
ก็คือเมื่อกี้พี่ได้คูปอง
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้พี่ได้คูปอง 199 บาท
อ่ะ ใช่ก็เอาคูปอง
พี่ก็เพิ่มเงิน
ใช่ใช่
แล้วก็ได้ใบนี้ไปเลยเฮ้ยเลิศใบนี้จองอ่ะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวดูที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวพอพี่ถ่ายเสร็จ
เดี๋ยวด้านหน้าจะมีค่ะจะมีสินค้า
ถ่ายทำเสร็จ จะมีขาย อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเค ใบนี้ต้องเป็นของพี่แน่นอน ชัวร์นะว่า300นะ
ประมาณ300เนี่ยแหละค่ะประมาณไม่เกินนี้
เฮ้ยสวย ใบนี้สวย อ่ะโอเค นี่ก็คือเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสที่จะตบเท้าเข้ามาใน
ใช่
Lazada นะคะ โอเค ว้าว
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกของใช้เครื่องครัวต่างๆ
อ่าเป็น Home and Garden
ใช่ที่แบรนด์ ใช่ค่ะมีแอปเปิล
ถูกไหมคะ เป็น category
บ้านฝางแล้วก็โมนาโซนค่ะประมาณนี้
อ่าฮะ อันนี้เป็นแบรนด์ที่ในประเทศไหม หรือว่าเป็นแบรนด์ของต่างประเทศอีกเหมือนเดิมโอเค
ที่นี่อันนี้จะเป็นอยู่ในงานนี้จะเป็นแบรนด์ที่ไม่มีช็อปในเมืองไทยทั้งหมดค่ะจะเป็น global
ต่างประเทศหมดเลย
ใช่ค่ะจะเป็นสินค้าที่เรามาจัดส่ง
โอเค อ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าสินค้ามาจากต่างประเทศอะระยะเวลาในการจัดส่งสินค้ามาถึงเมืองไทยเนี่ยกี่
ไม่เกิน 15 วัน
ไม่เกิน15วันชัวร์นะว่าไม่เกิน 15 วัน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
อ่ะทุกคนช็อปกันนะสินค้าไม่เกิน15วัน จะเริ่มตั้งแต่ปีหน้าแล้วใช่ไหม
ใช่ จริงๆก็สามารถสั่งได้เลยค่ะ
อ๋อโอเค ตอนนี้มันอยู่ขายอยู่ในแอป Lazada หรือยัง
มีแล้วค่ะมีเป็นบางส่วนแล้วค่ะก็คือพิมพ์ Lazada Global
อ๋อ อ่าฮะโอเค
อันนี้จะเป็นสินค้าที่มาจาก Japan Mall ทั้งหมดค่ะก็เลยจะตกแต่งสไตล์เป็นแบบ Japan ค่ะ
อ๋อ อ่าฮะสวยมาก
ก็มาถ่ายรูปได้ค่ะมาเก็บภาพบรรยากาศชิลๆถ้าเกิดลูกค้าสนใจอยากรู้ว่าสินค้ามีอะไรบ้างก็สแกน QR code ทางด้านข้างของบล็อกเลยเขาก็จะขึ้นสินค้าให้หมด
จ้ะ อ่าฮะ โอเค ได้ค่ะ อันนี้จาก Japan Mall
ใช่ค่ะต่อมาก็จะเป็น Korea Mall ค่ะ
โอเค จ้ะ อ่า
จะเป็นสินค้าที่มาจากด้านเกาหลีทั้งหมดนะคะก็เลยจะมีพรีเซนเตอร์ของเราค่ะที่จะเป็นลีมินโฮแล้วก็มีเบลล่าค่ะ
ว้าว อ่าฮะ โอเค เห็นไหมอันนี้คือของเกาหลีต่อไป
ใช่ อันนี้จะเป็นแบรนด์ของ Top K ค่ะ Top K จะเป็นพวก
อ่าฮะ
power bank เป็นหัวชาร์จค่ะเป็นสายชาร์จประมาณนี้ค่ะ
อือหือ จ้ะ
ก็จะตกแต่งในเมืองอวกาศ
แสดงว่าช่วงนี้นี่อุปกรณ์เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ gadget เยอะนะ เพราะมีหลายบล็อกด้วยกัน
ใช่ใช่ ค่ะ
อันนี้เป็นเคสมือถือใช่ไหม
แล้วก็ ใช่ค่ะอันนี้เป็นเกี่ยวกับ Android เลยเป็นทั้งหมดที่เกี่ยวกับ
โอ
Android ค่ะ
้
ก็จะมีเคส มีอะแดปเตอร์ มีหัวชาร์จทุกอย่างที่เป็น Android
จ้ะ ก็คือตามนี้เลย
ใช่ค่ะ สามารถซื้อได้เลยใช่ค่ะเยอะ
นี่คือแบรนด์ของเขา อ๋อโอเค
ก็อันนี้
ต่อไป
ก็จะเป็น Ugreen ค่ะ เป็นเกี่ยวกับมือถือเหมือนกัน
อ่า
เป็นเกี่ยวกับพวกของใช้เทคโนโลยีค่ะ
อือหือ เทคโนโลยี อือหือ
ใช่ค่ะ
โอเค
อ๋ออันนี้ก็จะเป็น Trendy Global ค่ะ จะเป็นห้องสุดท้าย
จ้ะ
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบรวมเบ็ดเตล็ดค่ะ
Kick.
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.
ดีมขางานนี้จัดกันยังไงเอ่ย
ก็งานนี้นะคะจัดจนถึงวันที่
จ้ะ
10 มกราคม 64 ก็คือตั้งแต่ณวันนี้นะคะจนถึงปีหน้าเลยนะคะค่ะ
อยู่ที่สยาม
Siam Discovery ชั้น 4 ค่ะ
Siam Discovery ชั้น 4 นะคะ
ใช่ค่ะ
และวิธีการในการเข้างานนี้มาได้ก็คือ step ที่ 1
step ที่ 1 ค่ะ ลูกค้าเข้าไปในแอป
จ้ะ
Lazada นะคะ
จ้ะ
พิมพ์ว่า Lazada Unbox นะคะ
จ้ะ
แล้วก็จะเจอเป็นหน้า ticket นะคะที่เป็น
จ้ะ
ticket เข้างานจะเป็นพื้นสีน้ำเงินนะคะราคา
อ่าฮะ
199 บาทนะคะ
อ่าฮะ
ลูกค้าสามารถกดซื้อได้เลย 199 บาท
จ้ะ
นะคะ ซึ่ง 199 บาทนั้นนะคะ ลูกค้าจะได้เป็น cashback กลับคืนนะคะก็คือเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าที่เป็น
อือหือ
Click and Collect ที่หน้าอยู่หน้างาน ใช่
ฉะนั้นพี่เอเนี่ยมาที่งานนี้ก่อนพวกเรานะ เพราะว่างานเนี่ยจะปิดนะคะวันที่ 10 มกราปีหน้า ตอนนี้ยังมีเวลา ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่าว่าคูปอง 199 บาทของพี่เอ พี่เอจะซื้ออะไรเราไปดูกันนะคะ ทุกคนค่ะพี่เออยากได้กระเป๋าใบนี้มากเลยที่แน่ๆนะพี่เอเนี่ยเราแค่เพียงเอาแอปพลิเคชันของ Lazada นะคะแล้วก็สแกนเข้าไปหรือไม่ก็แล้วก็สแกนผ่านตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วมันก็จะขึ้นรายการในแอปของ
ใช่
Lazada ให้คราวนี้ตัวคูปอง190 บาท 199 ก็คือจะเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าชิ้นนี้ได้เลย
199 ค่ะ ใช่
วันนี้พี่เอซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่พี่เอซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะจ่ายแค่เพียง170 บาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาถามน้องดีมดีกว่าว่าเดี๋ยวเราจะ ดูโหลดแอปยังไงบ้างนะคะ ดีมขาอีกครั้งหนึ่งเราย้ำโปรโมชั่นย้ำให้คนมาเที่ยวงานนี้ยังไงเอ่ย
ค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าอยากจะดูว่าสินค้าในงานเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
จ้ะ
ให้พิมพ์คำว่า Last Global นะคะ ในแอป Lazada นะคะ
อ่าฮะ ตรงที่ช่อง search เลย
ใช่ค่ะ
ช่อง search นะคะพิมพ์คำว่า
ใช่ค่ะ
Last Global
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะซื้อ ticket เข้ามาในงานนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ให้พิมพ์ว่า Lazada Unbox นะคะ จะขึ้นตั๋ว ticket ให้ 199 บาทนะคะ
อ่าฮะ
แต่ว่า 199 บาทเนี่ยลูกค้าไม่ได้เสียฟรีๆนะก็คือลูก่ค้าได้เป็น
ใช
cashback คืนมาแลกซื้อสินค้าหน้างาน
มาแลกคือสินค้าอะไรก็ได้ในงานนี้นะคะมีของให้กับเราเลยกลับบ้านเช่นพี่เอ
ใช่ค่ะ
ยกตัวอย่าง
อันนี้เป็นกระเป๋า
นี่พี่เอชอบกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋ารูปกระต่ายนะคะ จากฝรั่งเศสใช่ไหมเป็นแบรนด์จากฝรั่งเศส
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสเลยนะคะพี่เอก็ในราคาแค่เพียง300กว่าบาท แต่เอา199คูปองที่เราซื้อเข้างานเนี่ยมาเป็น cashback พี่เอก็จ่ายแค่เพียง170 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นย้ำอีกครั้งงานจะหมดวันที่
10 มกราคม 2564 ค่ะ
จ้า จ้าฉะนั้นรีบมากันเยอะๆนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดดีกว่า สินค้าดีๆ มีที่ Lazada ค่ะ ขอบคุณน้องดีมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ